ประเด็นคือมันมีงูอยู่ในบ่อด้วย เราลงไปไม่ถึงตัวแมว นะรอดตายแล้ว เป็นไงล่ะ แม่งไปอยู่ก็งูตั้ง4 ตัว ไปอยู่ได้ไงวะ ตอนนี้กำลัง
เอาไม้นี่แกไป คล้องไปอะไร
หนู
ไปหางูทำไม
หนูขึ้นตะกร้าลูก
พี่ระวัง
งูอะไรพี่
ระวังเด้อ มันถึงไหมน่ะ
ข้างหลัง ถึงเปล่า
มันชกถึง
หนูขึ้นตะกร้าเลยลูกขึ้นตะกร้าเลย
ตะกร้ามาดิไม่มันกระโดดหนีตะกร้าได้ไง
ไง ฮะรอดตายแล้ว เป็นไงล่ะ
ตะกงตะกร้า
รอดตายแล้วเด็กแก ไง <laughs> เดี๋ยวรอเพื่อนเดี๋ยวรอเพื่อนเดี๋ยวเอาขึ้นอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวรอเพื่อน แม่งไปอยู่ก็งูตั้ง4 ตัว ไปอยู่ได้ไงวะ เหลืออีกตัวหนึ่งครับเหลืออีกตัวหนึ่ง ช่วยเดี๋ยวละตัวหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งตัวครับ ประเด็นคือมันมีงูอยู่ในบ่อด้วย เราลงไปไม่ถึงตัวแมว แต่ตอนนี้ช่วยมาได้หนึ่งตัวแล้วครับ อะตะกร้าดิ ตะกร้าจะลงไปเลยลูก ดึงเลยเหรอ มาแล้วครับตัวที่สอง ส่องไฟพี่ได้ตัวที่สองครับรอดแล้ว สองตัว
ดึงอะไรเหรอ ไม่ได้ดึง
รอดแล้วแกเป็นไง ไม่ได้เป็นอาหารงูแล้ว <laughs> รอดแล้วครับสองตัว ช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่มนะครับได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ว่ามีแมวตกไปที่บ่อบาดาลนะครับความลึกก็ประมาณสัก
6-7 เมตรได้
6-7 เมตรนะครับเห็นจะได้แล้วก็แจ้งเข้ามาด้วยว่ามีงูนะครับอยู่ในบ่อประมาณ2 ตัวนะครับแต่ยังไม่ทราบชนิดของงูว่าเป็นงูชนิดอะไรนะครับ ผมได้รับประสานงานมาแล้วก็ได้จัดทีมงานของฮุก31นะครับลงพื้นที่นะครับก็ได้เข้าไปทำการช่วยเหลือนะครับแมว2 ตัว ทีนี้พอไปถึงนะครับเราก็ประชุมกันอยู่ประมาณสัก15 นาทีนะครับเพื่อวางแผนว่าทำยังไงจะเอาแมวขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าความลึกของบ่อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลึกนะครับแล้วก็อุปสรรคที่เจอก็มีงูด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ได้ส่งพลเมืองดีแล้วก็ทีมงานของเรานะครับ ได้ลงไปที่บ่อก็มีงูอยู่ประมาณ4ตัวนะครับ 4 ตัว
สี่ตัวได้
ก็ได้ทำการเอาตะกร้านะครับ แล้วก็ใส่เชือกนะครับ หย่อนลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ใช้ทำบ่วงในการคล้องแมวขึ้นมานะครับ
เป็นบ่วง
อุปสรรคในการช่วยนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นในด้านของมีงูนะครับ
งูด้วย
ช่วยงูนะครับ ก็จะฉกอยู่ตลอดเวลานะครับ จะฉกแมวแล้วก็ฉกทีมงานนะครับ อยู่ตลอดเวลา แต่ก็สามารถนำขึ้นมาได้ครับ
ครับก็คือแมวปลอดภัยดี
ใช่ครับผมแมวปลอดภัยดีครับ
ครับเขามีร่องรอยการที่โดนงูทำลายไหมครับ
ไม่น่าจะมีนะ
ใช่ครับเบื้องต้นไม่มีครับ
ไม่น่าจะมีเพราะว่า
แต่แมวเนี่ยได้ตกไปประมาณ2วัน แล้วก็ทางชาวบ้านเขาเนี่ยพยายามช่วยแล้วแต่ช่วยไม่ได้นะครับ ก็เลยขอความร่วมมือมาที่อาสาฮุก31ครับผม
แมว